สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันศุกร์ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้ก็ฉลองนักบุญยอห์นอัครสาวกนะครับ ก็มีความสำคัญนะครับ ในว่านักบุญยอห์นนั้นก็เป็นอัครสาวกที่พระเยซูเจ้าทรงรักและก็ทรงใกล้ชิดและก็ทรงให้นักบุญยอห์นนั้นมีสิทธิพิเศษอะไรต่างๆพอสมควร เพราะนักบุญยอห์นถือว่าเป็น ผู้ที่ไม่ได้แต่งงานนะครับ คนเดียวไม่มีครอบครัว และก็เป็น ผู้แทนของเราณเชิงกางเขน ในฐานะที่เป็นมนุษย์ พระเยซูเจ้าก็มอบ แม่พระ ให้เป็นแม่ของยอห์นคือของเราทุกคน แล้วก็บอกให้ยอห์นนะคือหมายถึงพวกเราด้วยก็รับแม่พระนั้นเป็นมารดานะครับ วันนี้ก็มีบทอ่านนะครับจากคำบรรยายเรื่องจดหมายนักบุญยอห์นฉบับที่หนึ่งโดยนักบุญออกุสตินเขียนไว้ นะครับ ก็บอกไว้เกี่ยวกับท่านนักบุญยอห์นนะครับ ง่ายๆก็บอกว่าบางคนอาจจะตีความข้อความที่ว่าพระวจนะทรงชีวิตนั้นหมายถึงถ้อยคำที่กล่าวเกี่ยวกับพระคริสต์เจ้ามากกว่าเป็นพระกายของพระคริสต์เจ้าเอง ซึ่งมนุษย์สัมผัสได้ด้วยมือแต่ให้เราพิจารณาข้อความต่อไปนี้ พระองค์และองค์ชีวิตจะปรากฏมานั้นพระคริสต์เจ้า ฉะนั้นพระคริสต์เจ้าเองก็คือพระวจนะทรงชีวิต และองค์ชีวิตนั้นทรงปรากฏมาอย่างไร พระองค์เป็นอยู่ตั้งแต่แรกเริ่มและยังไม่ได้ปรากฏแก่มนุษย์ทรงปรากฏแก่บรรดาทูตสวรรค์เท่านั้น ซึ่งมองเห็นพระองค์และได้รับพระองค์เป็นปังฝ่ายจิต พระคัมภีร์กล่าวว่าอย่างไร มนุษยชาติได้รับประทานปังของบรรดาทูตสวรรค์ ฉะนั้นพระวจนะทรงปรากฏมาในสภาพมีร่างกาย โดยวิธีนี้พระองค์ผู้ซึ่งเราเห็นด้วยหัวใจของเท่านั้น ทรงกลับเห็นได้ด้วยตาและดังนี้เอง พระองค์ก็ทรงรักษาหัวใจของมนุษย์ ในเมื่อหัวใจของเรานั้นที่เห็นพระองค์ พระวจนะได้ ส่วนร่างกายก็เห็นได้ด้วยตาฝ่ายกายเช่นกัน ดังนั้นเราจึงมีทางแล้ว ที่จะเห็นพระกายแต่ไม่มีทางที่จะเห็นพระองค์พระวจนะวจนะจึงต้องรับเอาร่างกาย เพื่อเราจะได้มองเห็นพระองค์ และเพื่อทรงรักษาเราในส่วนที่เรามองไม่เห็นพระองค์ได้ พระบุญยอนกล่าวต่อไปว่า เราเป็นพยานยืนยันและประกาศให้ท่านทราบถึงพระองค์ผู้ทรงเป็นองค์ชีวิตนิรันดร ซึ่งประทับอยู่กับพระบิดาและปรากฏมาท่ามกลาง เราอาจจะพูดได้ง่ายกว่าว่าว่าทรงปรากฏแก่เรา เราประกาศให้ท่านทราบถึงพระองค์ที่พวกเราได้เห็น จงทำความเข้าใจความหมายของคำพูดเหล่านี้ให้ดี บรรดาศิษย์ได้เห็นพระเป็นเจ้าในสภาพมนุษย์หน้าต่อหน้า พวกท่านได้ยินพระวาจาที่พระองค์ตรัสและเมื่อถึงเวลาพวกท่านก็ประกาศข่าวสารแก่พวกเราดังนั้นเราก็ได้ยินเช่นกันแม้ว่าเราจะไม่เห็นพระองค์ในเวลานี้ดังนั้นจะถือว่าพวกเรามีบุญน้อยกว่าผู้ที่ได้เห็นและได้ยินพระองค์หรือถ้าเช่นนั้นทำไมนักบุญยอห์นจึงกล่าวอีกว่าเพื่อว่าพวกท่านจะได้มีส่วนร่วมกับพวกเราพวกท่านได้เห็นพระองค์แต่พวกเราไม่เห็นกระนั้นก็ดีพวกเราได้มีส่วนร่วมกับพวกท่านและพวกท่านร่วมอยู่ในความเชื่อเดียวกันการมีส่วนร่วมของเราอยู่ในพระเป็นเจ้าพระบิดาพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์และเราก็เขียนดังนี้เพื่อทำให้ความยินดีของท่านบริบูรณ์และบริบูรณ์ในการมีส่วนร่วมกับเราในความรักและในความเป็นหนึ่งเดียวกันครับนักบุญยวงก็เป็นนักบุญยอห์นเนี่ยคาสาวกก็เป็นศิษย์เอกของพระเยซูเจ้าหนึ่งในสิบสองเราก็ทราบแล้วและท่านก็เป็นผู้ที่ติดตามพระเยซูเจ้า ไปไหนมาไหนจะว่าเป็นเลขาส่วนตัวก็ได้ถ้าพูดเป็นภาษาของเราสมัยนี้แล้วก็เรียนรู้เข้าใจสนิทสนมกับพระเยซูเจ้ารู้ใจพระเยซูเจ้าจะว่ามากที่สุดก็ได้นะก็เป็นอย่างนั้น และท่านจอห์นนั่นเองก็พยายามทุกสิ่งทุกอย่างที่จะอธิบายถึงความเป็นมนุษย์ของ พระเยซูเจ้าของพระบุตรเนี่ยแน่นอนพระวจนะทรงรับเอากายก็หมายถึงพระบุตร พูดถึงพระวจนะอย่างเดียวมองไม่เห็นนะมองไม่เห็นเป็นพระวจนะแต่ทรงรับเอากายพระวจนะทรงรับเอากายเมื่อทรงรับเอากายกายนั้นก็คือกายอย่างมนุษย์ทรงอยู่ในครรภ์ของแม่พระคงเกิดมาแล้วก็เจริญเติบโตเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ได้สนิทรู้จักมักคุ้นเลือกสาวกได้ดำเนินชีวิตดังที่เรารู้แล้วในพระวรสารนะครับพระเยซูเจ้าจึงเป็นมนุษย์แท้ด้วยนะเมื่อเป็นอย่างนี้ จึงสามารถเห็นพระองค์หน้าต่อหน้า ได้ยินพระองค์พูดแล้วก็อยู่กับพระองค์ติดตามพระองค์ไปไหนมาไหนอย่างที่บรรดาพระสาวกได้กระทำนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและนักบุญยอนนักบุญยวงเนี่ย พยายามที่จะถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ ให้กับบรรดาศิษย์บรรดาผู้ที่มาภายหลังเพราะฉะนั้นพระวารสารของนักบุญยอนนั้นจึงอธิบายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของท่านกับพระเยซูเจ้าพยายามที่จะอธิบายให้มนุษย์นั้น ได้เห็นองค์พระเยซูเจ้าแบบที่ท่านเห็นคือได้สนทนาได้พูดคุยได้ติดตามได้ยินได้ฟังแบบที่ท่านได้กระทำได้ยินได้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในวันนี้เราฉลองนักบุญยอห์นอัครสาวกก็ขอให้เราได้มีความเชื่อและมั่นใจในความรักในคำสอนคำสั่งที่พระองค์ทรงมอบหมายผ่านทางท่านนักบุญยอห์นของเรานะครับ ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเถิด